สวัสดีครับผมสลิปโน๊ตฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้ว <laughs> วันนี้เอาเจ้า จะเรียกเจ้าอะไรดีจะเรียกแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าหน้าเนี่ยดูดุมากๆเลยนะครับข้างหน้าเนี่ยโทนดำเลยนะแล้วที่เหลือเนี่ยโอ้โหสีขาวก็คือเป็นแพนด้าได้ไหมนะฮะก็ช่วยกันตั้งชื่อหน่อยแล้วกันนะใครอยากจะให้คันนี้ชื่อว่าอะไรนะครับลองเสนอชื่อมาในใต้คอมเมนต์กันหน่อยวันนี้มากับเจ้า Everest Sport บวกแพ็กเกจครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยราคาค่าตัวนะครับ 1,580,000 บาทแต่บางคนนะครับก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นสีขาวเนี่ยแล้วปกติสีขาวมุกอ่ะมันก็ต้องเพิ่ม 12,000 บาทใช่ไหมแต่คันนี้ทำไมยังเป็น 1,580,000 อยู่คันนี้เป็นการแรปสีครับคุณผู้ชมเพราะว่าเดิมคันนี้นะครับเป็นสีดำ <laughs> เป็นสีดำเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือถ้าจะมาแรปเป็นสีขาวเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นโทนขาวเช่นรถสีขาวมาแรปเป็นสีขาวเวลาแจ้งจดลงเล่มหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นเฉดสีขาวเหมือนกันแต่ครั้นี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับเพื่อเอามาแรปเป็นสีขาวเขาบอกว่าชอบ2สีแต่เขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาสีไหนงั้นก็เอาเป็นสีดำเพราะว่าใจก็ชอบสีดำอีกใจก็ชอบสีขาวเอาเป็นสีดำแล้วก็ไปแรปเป็นสีขาวเป็นขาวมุกแบบด้านด้วย <laughs> แปลกตาเข้าไปอีกนะเพราะว่าถ้าสีเดิมอ่ะที่พื้นฐานจากโรงงานสีขาวมุกจะเป็นสีขาวแบบเงาเงาใช่ไหมครับแต่เนี้ยเป็นสีขาวด้านเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเบื่อสีขาวแล้วก็อาจจะ ลื้อออกนะลอกออกนะครับเอาเป็นสีดำสีเดิมตัวรถอันนี้คือเหตุผลที่ลูกค้าบอกมาเนาะตอบโจทย์ในเรื่องของสีก็ตัดด้วยดำด้านเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยดำด้านหลังคาดำด้านหูกระจกทุกอย่างครับตัดด้วยดำด้านหมดเลยค่าตัวที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นราคาเดิมนะครับราคาหมายถึงว่าราคาตัวรถเปล่าๆนะยังไม่รวมแต่งนะครับคันนี้มากับเครื่องยนต์นะครับ 2,000 ซีซีรีดพละกำลังแรงม้าออกมาได้ที่170แรงม้าแรงบิด500นิวตันเมตรครับมากับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้าครับเป็นเกียร์ออโต้ปกติทั่วไปดีเซลเทอร์โบครับด้านหน้าภายนอกตัวรถนะครับก็จะมีนี่เลยที่เห็นกันนะก็จะมีเปลี่ยนกระจังนะครับเป็นอักษรของคำว่า Ford ก็จะเป็นกระจังที่คล้ายๆกับตัว Raptor ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับที่เป็น V6 Twin Turbo หน้าตาก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเป็น Raptor ก็จะ ใหญ่กว่านี้อักษรก็จะยาวกว่านี้นะครับอันนี้เป็นกระจังแต่งไงแต่เป็นกระจังแต่งที่ตรงรุ่นนะมี Daylight ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Daylight LED ตรงนี้นะ3จุดนี่เป็น mini light นะครับแล้วก็เป็น Daylight ที่มาจากโรงงานก็คือตัว C-Cam ตรงนี้กระจังหน้าก็คือตรงรุ่นเหมือนที่ผมบอกไปเพราะว่ากล้องก็ยังอยู่ตำแหน่งองศาเดิมนะเพราะว่าคันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็คที่ มีแพ็กเกจออปชันฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยนะครับคือจะบอกว่าออปชันเนี่ยที่มีนะครับก็คือจะมีกล่องเรดาร์ใช่ไหมมีกล้อง 360 นะรอบคัน แล้วก็จะมีกล้อง Centering ที่ทำงานเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ก็คือล็อกความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้าครับคุณผู้ชม คือเบรกให้เราเอง ขับเคลื่อนให้เราเองนะครับแล้วก็คุมตัวรถน่ะให้อยู่ในกลางเลนหรือว่าอยู่ในเลนนั่นเองนะไม่ว่าจะเปิดหรือปิดระบบก็ยังรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน คือถ้าเราไม่เปิดระบบอะตัวรถถ้ามีอาการเอนไปใกล้เส้นคันนี้ก็จะดึงกลับมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิด Adaptive Cruise Control ที่เป็นระบบล็อกความเร็วอะตัวรถนะครับจะควบคุมตัวรถเนี่ยให้อยู่ในเลนเลย ไม่มีเอนซ้ายเอนขวา ไม่มีเอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะครับกล้องเนี่ยจะทำหน้าที่วัดระยะด้านหน้า รักษาระยะห่าง สังเกตเลยว่าชุดแต่งที่ใส่ไปก็คือจะไม่มีการบดบังนะครับ เพราะถ้าบดบังขึ้นมาตัวนี้จะไม่มีผลเลย และระบบเราจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จะทำได้แค่ล็อกความเร็วอย่างเดียว ไม่สามารถใช้งานตัวรักษาระยะห่างไม่ได้นะครับ แต่ณปัจจุบันผมจะบอกว่าถ้ามีอะไรไปบดบังใช้งานไม่ได้เลยนะ เพราะว่าระบบมันลิงก์กันหมด แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรไปบดบัง เช่น พวกหมอกฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเรดาร์ แต่ถ้าเป็นพวกชิ้นงานพวกอะไรอย่างเงี้ยไปบดบังคือเรดาร์ทำงานไม่ได้ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนเลยนะครับว่าระบบไม่พร้อมใช้งานอะไรประมาณนั้น คันนี้เป็นระบบไฟที่เป็น reflector นะครับ reflector เนี่ยข้อดีของ reflector คือแสงจะกระจายและไม่คม อันนี้คือข้อด้อยนะที่ไม่คมเนี่ยคือข้อด้อย แต่ข้อดีคือแสงกระจายทำให้ทัศนวิสัยมันกว้างขึ้นนั่นเอง แต่ลูกค้าให้ผม wrap โคมไฟ มันจะทำให้บดบังทัศนวิสัย ความหมายคือแสงจะ drop ลงนิดหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเห็นคลิปเก่าผมไง บอกว่ามีตัวนี้อยู่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้ละว่าแสงจะ drop มาก drop น้อยนะ เปิดไฟตัดหมอกควบคู่ไปด้วยนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเอาจริงอ่ะส่วนตัวผมนะข้อดีที่ผมมองว่ามีตัวนี้มีมอเตอร์ข้างในครับ <laughs> มอเตอร์หมายความว่ามอเตอร์ที่เราสามารถปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้จากในรถ ไม่ต้องมาเปิดฝากระโปรงเอาไขควงยาวๆแทงเข้าไปแล้วก็บิดไม่มีนะครับ สามารถปรับได้จากด้านในเลย แต่ก็ยังด้อยกว่าตัวที่เป็น bi-matrix แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า bi-matrix เนี่ยคือลูกแก้วใช่ไหมเป็นลูกแก้วแล้วก็แสงคม cut off คม แล้วก็แสงเนี่ยแน่นเพราะว่าลูกแก้วมันรวมแสง แต่อันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสจ่ายในราคา 1,580,000 บาท ได้ออปชันฟังก์ชันใกล้เคียงกับพวกรุ่นรองท็อปรุ่นท็อปอะไรเงี้ยที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆนะครับรวมถึงกล้อง 360 รวมถึงหน้าจอกลางขนาดใหญ่ 12 นิ้วเลยอย่างเงี้ยคือเขาก็มองว่ามันคุ้มค่า เพราะว่าเพิ่มจากราคาเดิมของรถเนี่ยที่เป็นสปอร์ตปกติใช่ไหม1,522,000 เพิ่มมาอีก 58,000 ก็ได้ระบบพวกนี้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มหลักหลายแสน เพื่อไปถึงรุ่นรองท็อปหรือรุ่นท็อปเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนละกันเนาะแต่ลูกค้าผมอ่ะเขามองว่ามันก็คุ้มค่าช่วย save งบในส่วนนั้นไปได้เยอะเลย เหตุผลที่ช่วย save งบมาดูทางนี้ <laughs> อันนี้คือเหตุผลหลักๆนะครับที่ลูกค้าอยากจะ save งบตรงนั้น เพื่อเอามาเพิ่มสมรรถนะในเรื่องของการขับขี่นั่นเอง เพราะว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยเขามองว่ามันครบครันอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยมาเพิ่มในส่วนนี้แทน คือจากที่เขาบอกว่าเขาไปลองในศูนย์แถวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าช่วงล่างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วกันนะครับเขาบอกว่าช่วงล่างไม่ค่อยโอเคมันนุ่มไปนะเขาก็เลยเลือกเป็นเซ็ต ช่วงล่างของตัวนี้เป็นตัวโมโน 2.0 นะครับก็คือของ Profender นั่นแหละ แล้วก็โหลดลงด้วยให้มัน firm กระชับขึ้น พี่เขาขับรถเร็ววิ่งต่างจังหวัดบ่อยนะครับล้อก็เลือกเป็นล้อน้ำหนักเบาของค่ายเวกเวลเป็นล้อ Flow Forming นะครับขอบ 20 นะกว้าง 9 นิ้ว เพราะล้อเดิมกว้างแค่ 7 นิ้ว ก็จะทำให้ fitment ดูสวย แล้วก็ดู สมส่วนมากยิ่งขึ้น มากับตัวโย <laughs> ยางตัวโตโยนะครับ Open Country ตัว AT All Terrain นะก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าพี่เขาขับรถเร็ว ไม่ชอบเรื่องเสียง ก็เลยแนะนำเขาเป็น AT นะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นโตโยได้ไม่เป็นไร ไม่เอายี่ห้ออื่น เอาแต่โตโยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะเพราะว่าพี่เขาก็ใช้โตโยมาอยู่แล้วไงอัปเกรดระบบหยุดรถเพื่อที่ให้มันรองรับกับน้ำหนัก 2 ตันกว่าอย่างเงี้ยให้มั่นใจว่าเอาอยู่แน่ๆนะครับก็เพิ่มมานั่นเองนะเป็นเบรก custom แท้นะครับย้ำนะว่าแท้นะครับแล้วก็จานขยายก็ใส่เป็น 410 มิลให้มันดูเต็มแบบนี้ จานเนี่ยเป็นจาน high carbon นะจาน high carbon นะครับความหมายคือทนความร้อนสูงไม่เหมือนกับจานเดิมนะครับคือจานเดิมเนี่ยทนความร้อนได้ไหมทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าทนความร้อนสูงต้องเป็นจานพวก high carbon เป็นโลหะผสมคาร์บอนเป็นวัสดุที่ใช้ในการแข่งขันด้วย มั่นใจได้ว่าเบรกจะไม่ช้าลงนั่นเองเอาง่ายๆเนี่ยแค่คุณผู้ชมขึ้นเขาลงเขาขึ้นดงขึ้นดอยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเบรกเดิมมีโอกาสไหม้สูง แต่อันเนี้ยโอกาสไหม้จะน้อยมาก เพราะหนึ่งเลยคือทนความร้อนสูงนะครับแล้วก็บวกกับผ้าเบรกที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีตัวการมีการเซาะร่องนะครับเพื่อขูดหน้าผ้าเบรกให้มันใหม่อยู่ตลอดเวลาให้มันดูดแล้วก็หนึบขึ้นตลอดเวลานั่นเองเป็นจาน 2 ชิ้นนะเพราะว่าตัวที่ยึดกับดุมล้อเนี่ยนะครับเป็น hub link อลูมิเนียม สามารถชะลอความร้อนหรือว่าระบายความร้อนจากตัวจานเนี่ยที่จะส่งมาถึงตัวล้อเนี่ยหรือว่าตัวดุมเนี่ยได้น้อยลงนะครับเพื่อทำให้ตัวนี้ยืดอายุการใช้งานได้ จะได้ไม่ต้องเจอความร้อนสะสมเวลาเราขี่รถที่แบบเดินทางไกลๆ ช่วงล่างนะครับข้างหน้าอาจจะมองว่าโหลด 2 นิ้วแต่จริงๆไม่ได้โหลด 2 นิ้วนะคันนี้โหลดแค่ 1.5 นะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการให้มัน balance กัน balance หมายความว่า balance กับด้านหลังให้ fitment มันใกล้ๆกันไม่หนีกันเยอะนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าโหลด 2 นิ้วเนี่ยข้างหน้ามันจะต่ำกว่า จะเตี้ยกว่า ข้างหลังจะตูดโด่ง ข้างหลังมันมีถ้วย strut มันจะต่อให้โหลด 2 นิ้วก็ยังสูงกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าโหลด 2 นิ้วได้ไหมได้นะครับถอดถ้วย strut ข้างหลังออกให้ fitment มันเท่ากัน แต่มันจะมีปัญหาในระยะยาว ยิ่งใช้รถเดินทางไกลแล้วก็ใช้ความเร็วสูงแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยตอบโจทย์กับพี่เขาเท่าไหร่ถ้าถอดถ้วย strut ปุ๊บเท่ากับว่าไม่มีอะไรรองตัวเบ้าโช้คกับตัวคอยสปริงแล้วข้างหลังทีนี้ตัวสปริงมันก็จะกระแทกกับเบ้าโช้คเรื่อยๆยันกันจนยางหุ้มสปริงอ่ะมันฉีกขาดมันก็จะทำให้มีเสียงแล้วช่วงล่างมันก็จะไม่ firm นะครับก็ยังคง เอาไว้อยู่นะฮะไอตัวถ้วย strut นะครับมีกล้อง360องศามันจะอยู่ตรงหูกระจกด้วยนะครับแล้วก็ มีไฟส่องพื้นถนนสว่างเหมาะมากนะเวลาเราจะขึ้นรถอะไรเงี้ยเราปลดล็อกปุ๊บไฟก็จะสว่างไปถึงด้านท้ายเลยเวลาเราจะขึ้นรถหรืออะไรเงี้ยเราก็มองได้ว่าเราจะเหยียบอะไรไหมหรืออะไรเงี้ยก็มองเห็นเราจะได้ไม่สะดุดหัวขมำอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็หูกระจกนะครับมี blind spot radar แน่นอนแหละ option function นะครับคือครบเลยอะในราคา 1,580,000 มี blind spot ให้ไอ้ที่มันเป็นแสงสีส้มๆอยู่ตรงหูกระจกอะเวลารถแซงขึ้นมาปุ๊บต่อให้เราขับอยู่เงี้ยมีรถแซงขึ้นมาเราจะเปลี่ยนเลนกระทันหันเรายังไม่ทันไปมองหูกระจกเลยแต่ว่ามันมีแสงสีส้มๆเนี่ยสะกิดหางตาให้เรารู้สึกตัวว่าเฮ้ยต้องหันไปมองแสงอะไรอะไรอย่างเงี้ยพอหันไปมองปุ๊บก็จะเจอแล้วอ๋อมีรถสวนมาอะไรประมาณนั้นนะครับระบบเรดาร์ blind spot เนี่ยจับได้ไกลมากนะ50 เมตรเลยนะครับหลังคาดำด้านครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมจุดตัดทุกอย่างดำด้านหมดเลยก็ตัดกับขาวด้านลูกค้าชอบอะไรด้านๆเนาะขนาดแม็กยังเป็นสีดำด้านเลยแม็กลืมบอกเป็นลาย VF04 นะ Wake Performing นะครับตัวคาลิเปอร์ข้างหลังเป็น4 pot หมายความว่าลูกสูบมี4ตัวด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยมีอยู่2ตัวแล้วก็ด้านในฝั่งด้านในล้อเนี่ยมีอีก2ตัวเป็น4ตัวนะครับข้างหน้าเป็น6ตัวนะตัวด้านหลังเนี่ยจะมีเพิ่มตัวคาลิเปอร์ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามาเพื่อให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือว่าเต็มประสิทธิภาพนั่นเองเพราะว่ารถคันนี้ แน่นอนว่าเป็นยุคนี้ gen นี้นะครับก็จะมีตัวระบบเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะไม่ใช่เป็นการโยกแล้วนะครับก็ทำมาให้รองรับกันนั่นเองนะตัวอะคริลิกคำว่าสปอร์ตอยู่คือจริงๆมันมีด้านข้างด้วยนะตรงประตูทั้งสองฝั่งเลยประตูฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งแต่ลูกค้าไม่อยากเอาไว้นะครับก็บอกให้เอาออกนะก็เอาออกได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วแต่ความชอบเพราะว่ารถเป็นของท่านครับการบริการเป็นของเรานั่นเองนะอะคริลิกเหมือนเดิมนะครับด้านท้ายอันนี้ลูกค้าอยากให้เอาไว้นะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายที่เป็นแบบนี้นะออกเข้มๆหน่อยก็คือเป็นการ wrap ฟิล์มเข้าไปนั่นเองนะเพื่อทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีกล้อง360องศาอยู่นะครับเพิ่มมาเนี่ยหลักๆที่เห็นเลยก็คือจะมีเป็นการ wrap ฟิล์มใสไม่ใช่ฟิล์มใสเป็นฟิล์มสี smoke หรือว่าสีควันบุหรี่สีชาเรียกสีชาก็ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวด้านล่างเนี่ยเป็นสเกิร์ตของค่าย AKC ด้านหน้าก็เป็นของ AKC เป็นเซตเดียวกันนะครับแต่ มันจะมีอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เซตนี้ก็คือสปอยเลอร์ครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็นสปอยเลอร์ของ Victor นะ คือตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าค่าย Victor เนี่ยเขามาแรงในเรื่องของสปอยเลอร์แล้วก็ skirt นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่ว่าเรื่องของสปอยเลอร์ก็ต้องยกให้ Victor เขานั่นเองนะดู fitment เส้นสายคือทำให้ตัวรถมีมิติดูสปอร์ตมากขึ้นสมชื่อกับรุ่นเลยนะครับมันยื่นออกมาอีกแต่ถ้าเป็นเดิมๆมันจะดูแบบสั้นๆอยู่ประมาณนี้ดูหม่นๆคือมันสั้นนะ <laughs> ไม่ค่อยมีเส้นสายของตัวรถเท่าไหร่แต่พอใส่ตัวนี้เข้าไปก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่บดบังตัวฉีกกระจกล้างกระจกหลังด้วยแล้วก็ไฟท้ายนะครับก็สวยงามออกมาประมาณนี้ไฟท้ายเป็น LED ครับของ Sport Package เนี่ยไฟทับทิมที่ใช้งานได้จริงนะไม่ใช่แค่สะท้อนแสงอย่างเดียวเปิดปิดใช้งานได้นะครับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตัวท่อ HKS ปลายคาร์บอนครับคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยเลือกเป็นของ HKS นะครับอยากได้เป็นปลายคาร์บอนนะไหนๆก็ตัดด้วยสีดำแล้วก็เอาเป็นปลายคาร์บอนก็ดูสวยดีนะเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเพราะมันเป็นแบบเงาๆข้างในก็จะเป็น Kevlar อย่างเงี้ยดูสวยดีนะครับเป็นท่อคู่สไลด์ข้างนะก็เป็นท่อที่รองรับน้ำยา AdBlue นั่นเองนะครับที่ผมบอกว่าตัวรถเนี่ยราคา 1,580,000 บาทเพราะว่าคันนี้เป็นสีดำที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนี่ย สีดำดำเงาใช่นะครับก็ไม่ต้องบวกเงินเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับเพื่อให้ได้เป็นสีขาวมุกเพราะว่าคันนี้ลูกค้า wrap เป็นสีขาวมุกแต่เป็นมุกด้านถ้าเดิมโรงงานจะเป็นขาวมุกแบบเงาเงาในเรื่องของเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะหมายถึงว่าปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางครับคู่หน้าเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าปุ่ม push start หน้าจอคือจริงๆก็เต็มจอนะเหมือนพวกรุ่นพี่รุ่นท็อปอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เวลาแสดงผลเนี่ยเขาจะแสดงแค่นี้8นิ้วไม่ได้แสดงแบบเต็มอะไรอย่างเงี้ยจอกลางขนาดใหญ่12นิ้วนะครับแล้วก็มีตัวระบบแอร์ปกติเลยปกติในยุคปัจจุบันนะครับคือจะเป็นแอร์ออโต้แล้วก็แยกอิสระซ้ายขวามีฮีเตอร์มาให้ในตัวนะครับและยังมีระบบที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรายละเอียดยิบย่อย setting ตั้งค่าได้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยคือสามารถเปิดปิด พัดลมแอร์ด้านหลังได้นะครับก็คือสั่งจากด้านหน้าได้ด้านหลังก็ปรับได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงพนักพิงตรงนี้ด้านหลังพนักพิงอ่ะ จะมีตัวปรับความแรงพัดลมอยู่แล้วก็มีช่องพอร์ตเสียบชาร์จ Type C Type A ให้นะตรงพนักพิงนะครับแล้วก็อันนี้ก็มีเหมือนกันนะอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมบริเวณนี้นะครับมี Type C Type A ให้แล้วก็มี Wireless Charge ให้ด้วยครับคุณผู้ชมเกียร์อัตโนมัติเป็น6 speed ปรับบวกลบ change เกียร์ได้นะครับเป็นปรับ manual แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเนี่ยที่ผมบอกนะแล้วก็ Auto Start Stop นะครับแล้วก็มี Parking Sensor อะไรต่างๆมีโหมดการใช้งานขับขี่ให้อะไรให้นะครับก็สามารถ ใช้งานได้อันนี้ถามว่าเอาไว้อะไรนะครับก็เอาไว้ใส่กุญแจเดิมทีมันเป็นเอาไว้ใส่แบบอะไรนะวงแหวนไดโหมดในรุ่นขับ4นะครับ Interior ภายในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยของสปอร์ตอ่ะตรงนี้บริเวณนี้จะเป็น texture คล้ายๆแบบเหมือนไม้เลยแต่เป็นโทนดำนะครับไม่ใช่สีน้ำตาลนะเป็นโทนดำสวยมากนะครับแล้วก็เป็น เก๊ะเก็บของนี่ <laughs> ผมชอบตรงนี้แหละนะส่วนตัวนะเก๊ะเก็บของคือช่องวางของเยอะว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ด้านล่างมีอีกเหมือนกันนะแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำอยู่ตรงบริเวณแอร์นะก็รักษาความเย็นได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ตู้เย็นขนาดนั้น <laughs> นะครับเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านนู้นอันนี้ก็เป็นโดยรวมภายในนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะตรงนี้ อันนี้เป็นช่องวางแก้วน้ำเนี่ยแบบนี้นะฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ระบบปิดเปิดไฟนี่ระบบไฟรถนะครับอันนี้เปิดปิดไฟท้ายนะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีระบบกันหนีบให้นะแล้วก็เซตความสูงได้นะครับแต่เซตจากด้านท้ายนะไม่ใช่เซตจากตรงนี้นะแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนี่2ปุ่มนี้อันนี้ตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังสามารถที่จะนี่เลยนะครับ บิดขึ้นได้เป็นวงแหวนนะเลือกโหมดได้นะครับนี่เพิ่มแสงลดแสงหน้าจอเรือนไมล์ก็คือตัวนี้ถ้าแสบตานะครับหรือจะเป็นตัวแสงสีฟ้าตรงนี้ไอ้จุดเล็กๆเนี่ยถ้าแสบตาก็คือสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับอันนี้คือปรับความสูงของไฟหน้าที่ผมบอกว่าไฟหน้ามีมอเตอร์เนี่ยอันนี้ปรับความสูงได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับแผงประตูนี่มี texture ลายไม้สีดำด้วยนะครับเวลาเปิดประตูก็บีบตรงนี้เอา นะกระจกนี่ขึ้นลงนะครับนี่เป็นแบบไฟฟ้านะแต่ว่าไฟฟ้าแบบ ทั้ง4บานแหละแต่ว่าเป็นออโต้เนี่ย one touch อ่ะแค่2บานหน้านะครับบานหลังเนี่ยไม่ใช่แล้วก็มีล็อกกระจกได้นะครับเนี่ยแล้วก็มีพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกปรับคือเลือกว่าจะปรับฝั่งไหนนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเงี้ยเราเลือกได้หมดเลย และนี่ก็คือ Everest Sport บวกแพ็กเกจครับคุณผู้ชมถือว่าจัดเต็มคาราเบลเลยเรียกว่าสุลต่านก็ได้แต่อยากให้พี่ๆตั้งชื่อให้หน่อยนะครับผมจะได้ไปบอกลูกค้าด้วยว่าเอ้ยพี่มีคนตั้งชื่อให้พี่ไปตั้งชื่อรถของพี่อ่ะแบบนี้นะแบบนี้นะจะได้แคปให้ดูนะครับถ้าใครตั้งชื่อให้คันนี้ก็ทักบอกกันในคอมเมนต์แล้วกันนะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะออกรถนะครับหรืออยากจะพูดคุยปรึกษาปัญหาด้านต่างๆทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือจะสายด่วนก็ได้นะ 0936458990 ครับหรือจะมี plan นะครับอยากจะเข้ามาดูตัวรถนะอยากมาดูรถจริงอยากมาทดลองขับหรือจะ นัดเข้ามาอยากจะดูรถแต่งสวยๆอยากจะดูโรงแต่งนะครับก็สามารถนัดเข้ามากันได้เลยก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาให้ชมตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ